วิบากกรรมคนราศีมีน ราศีมีน หรือลัคนาราศีมีน ธาตุน้ำ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรยาก หรือว่าตัดสินใจไม่ได้นะคะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีคนมาตัดสินใจแทนค่ะ คนที่เกิดในราศีมีนนะคะ เป็นคนที่ไวต่อความรู้สึกมากๆ อ่อนไหวง่าย อบอุ่นนะคะ ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่ชอบเพ้อฝัน ฝันกลางวัน ชอบอยู่ในจินตนาการนะคะ มากกว่าโลกของความเป็นจริงเสมอ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่าย โกรธง่าย หายไว เป็นคนที่ชอบหนีปัญหาค่ะ แต่ก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย ถือได้ว่าดูแลได้ดีค่ะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ เป็นคนที่มีความเครียดสูง เวลาเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาเนี่ย มักจะจมอยู่กับความคิดนั้นๆ จนหาทางออกไม่ได้ค่ะ คนที่เกิดราศีมีนเวลามีปัญหานะคะ มักจะไม่ค่อยระบายออกมา ชอบเก็บปัญหาเอาไว้คนเดียว แล้วก็เครียดนะคะ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ คนที่เกิดราศีมีนอาจจะต้องรู้จักผ่อนคลายนะคะ อย่ามัวจมอยู่กับปัญหา แล้วก็หาทางที่จะพาตัวเองออกมาเจอความสุขบ้างนะคะ วิบากกรรมของราศีมีนก็คือเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนจนตัวเองเนี่ยก็รับไม่ค่อยได้ค่ะ บางทีอารมณ์ดี บางทีก็เศร้าร้องไห้แบบไม่มีเหตุผลเลยค่ะ ราศีมีนเลยต้องระมัดระวังนะคะ โรคภัยเกี่ยวกับจิตใจ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และก็คนราศีมีนเนี่ยมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักค่ะ หากมีความรักนะคะจะรักมาก และพอไม่ประสบความสำเร็จก็จะจำฝังใจค่ะ จนเป็นโรคกลัวความรัก กลัวความผิดหวัง วิธีแก้วิบากกรรมของคนราศีมีนเนี่ยควรหมั่นจะตักบาตรถวายเพลพระนะคะ แล้วก็ควรถวายเป็นประเภทเส้นค่ะ เช่นขนมจีน วุ้นเส้น ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าถวายสังฆทานพระนะคะ กับของที่เป็นคู่ เช่นรองเท้า เทียนคู่ และก็หมั่นอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะลดทอนความทุกข์ที่มีของชาวราศีมีนค่ะ